สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องลอตเตอรี่ Channel ค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆคนนะคะ
Genocide, Trump's
มาเจอกันหลังหวยออก
Brought the T V. He brought a T V in there.
อาทิตย์ <laughs> วันนี้วันที่เท่าไหร่ทุกคน
Office over there. And he turned it on and showed
ไม่ได้ลงไม่มีเวลา โอ้โห
out there calling genocide in the fucking border.
เนี่ย ใกล้จะออกแล้วรีบมาลงเลย ไม่ได้ไม่ได้ลงต่อเนื่อง ไม่มีเวลาจะลงนะคะ
Yeah, I'm not trying to
มา
We already had a T V.
โอเค นี่ มาดูมาดู <coughs> สูตรหนึ่งเข้า หวยออกแปดเจ็ดใช่ไหม เข้าที่เจ็ดสูตรหนึ่งเข้ายี่สิบเจ็ดงวด งวดนี้เข้านะ เห็นไหม มันหลุดงวดเดียว แล้วงวดนี้มันก็มา แล้วก็สูตรสองก็เข้าที่ตัวกลับออกแปดเจ็ดเข้าที่อันนี้เจ็ดแปดก็เข้าเหมือนกัน
Send that guy government
เข้ายี่สิบแปดงวด โอเค
About the regular town
สูตรสาม
Everybody
สูตรสามก็น่าจะเข้า
just fucking trash everywhere.
แปดเจ็ดเหมือนกัน
Street lights don't work.
เนาะ
Plumbing doesn't work.
อยู่ไหนอะแปดเจ็ดแปดแปด
They don't maintenance. They don't maintenance it. Just falls apart.
เอ้าไม่ได้เขียนดูสิเอาเขียนอยู่นี่นี่
There's no word in
นี่เข้าตัวกลับเนาะกับเข้าที่ศูนย์เก้าอันนี้เข้าทั้งบนทั้งล่างเนาะสูตรสามเข้าทั้งบนทั้งล่างเข้า
Stopped by this interview
สิบเอ็ดงวดนะ
and that uh,
โอเคแล้วก็มาดู
yeah.
เริ่มระวังเบิ้ลเห็นไหมถ้าไม่เข้าขึ้นแต้มหนึ่งอันนี้ให้เลขวิ่ง เลขวิ่งเข้าที่เจ็ดกับเข้าที่ศูนย์เนาะแอดเป็นเน้นสองแต่เลขวิ่งเข้าที่เจ็ดแล้วก็เข้าที่ศูนย์แล้วก็หลักหน่วยสิบเข้าที่สามมาทั้งสามตัว เข้าทั้งสามทั้งเจ็ดทั้งศูนย์เนาะแล้วก็มาจาก เอฟ ซี เข้าที่เลขวิ่งเลขเก้าจับคู่ไม่เข้าเนาะโอ้ยเข้านี่ไงเข้าที่แปดเจ็ดให้แปดเจ็ดเข้าที่แปดเจ็ดเนาะจาก เอฟ ซี โอเคแล้วก็มาผู้ไม่ออกนามก็เข้าที่เก้าจับคู่ไม่เข้าเนาะแล้วก็เลขกำลังวันเลขกำลังวันก็มีเก้าแล้วก็ศูนย์แล้วก็นี้เลขกำลังวันเข้าทุกงวดแล้วโอเคหมดแล้วมามาตามต่อดีกว่าแค่มาให้ เอฟ ซี ดูว่ามันเข้าอันไหนมั่งสูตรที่หนึ่งปล่อยต่อสูตรที่หนึ่งนะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง สูตรหนึ่งเดี๋ยวขอเขียนก่อนหวยสัญจรด้วยทุกคน หวยสัญจรวันที่หนึ่งเดือนหกห้าจะวันเกิดเราแล้วเกิดเดือนหก หกแปด สูตรหนึ่ง เข้า ยี่สิบเจ็ดงวด มีเลขอะไรมั่งเดี๋ยวนะแป๊บนึง เออเออยังไม่ได้บวกเลย เห็นนะทุกคน อ้าวแอดยังไม่ได้บวกเลย แค่ บวกว่า ลืมลืมบวกไว้เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งขอเครื่องคิดเลขก่อนอยู่ไหน <laughs> ทำไว้แต่ไม่ได้บวก <laughs> เดี๋ยวขอเวลาแป๊บหนึ่งขอคิดก่อนแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ลืม โอเคสูตรที่หนึ่งหนึ่ง เดี๋ยวบวกก่อนนะ เราก็ไม่ใช่สมอง เลขซะด้วยหนึ่ง หนึ่งบวกบวกเก้าบวกเก้าสามครั้ง หนึ่งสองสาม แล้วก็บวกห้าสองครั้ง แล้วก็บวกสาม แล้วก็บวกหนึ่ง แล้วก็บวกเก้า เท่ากับ ได้เลขสี่โอเค เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่ง ได้สี่ ได้สี่แล้วก็หน่วยสิบ หน่วยสิบ หน่วยสิบ แล้วก็มาหลักหน่วยหลักหน่วยหนึ่ง บวก สาม บวกเก้า บวกหก ใช่ ขอโทษขอโทษขออภัย <laughs> สาม บวกหกสามครั้งหนึ่งสองสาม แล้วก็บวกสามหนึ่งครั้งหนึ่งแล้วก็บวกหนึ่ง บวกหนึ่ง บวกเจ็ด หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าเก้าสิบโอเค ได้เลขสาม โอเค มาสูตรหนึ่งไปก่อนแล้วกันนะ สูตรหนึ่งยังไง อันนี้สูตรสอง อันนี้สูตรสาม อันนี้สูตรหนึ่ง สูตร สูตรหนึ่ง สูตรหนึ่ง นับ นับไปหนึ่ง ได้เลขห้า นับไปอีก บวกไปหนึ่ง ได้เลขหก บวกสอง บวกสอง หก เจ็ด แปด ได้เลขแปด แล้วก็บวกสองอีกครั้ง บวกสอง แปด ได้เลขเก้า แล้วก็ เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง บวกสาม บวกสามได้ หก แล้วก็บวกอีกสาม บวกอีกสามก็ได้แปด แล้วก็ สามสูตร อันนี้สูตรหนึ่ง สูตรสอง สูตรสาม โอเค เดี๋ยวกลัวผิด ต้องดูย้ำๆ ได้กี่ตัวละ สามตัวละ แล้วก็บวกอีก สาม แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด ได้เลขหนึ่ง แล้วก็อันนี้แปด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด แล้วก็บวกสามอีกครั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ได้เลขสี่ ขอทบทวนเผื่อมันผิด หก เจ็ด แปด แปด เก้า สิบ แปด สิบ อันนี้ก็หก เจ็ด แปด โอเค มา ได้แล้ว สูตรหนึ่งไปก่อนนะ เดี๋ยวสูตรสองตามมาเนาะ สูตรหนึ่ง <coughs> เข้ามายี่สิบเจ็ด งวดนะ มีเลข สี่ แปด เก้า สาม หก แปด หนึ่ง สี่ สี่สาม สี่หก สี่แปด ยี่สิบห้าชุดนะคะ ยี่สิบห้าชุด สี่สี่ แล้วก็ หกสาม หกหก หกแปด หกหนึ่ง หกสี่ เอา ไม่เอาห้าเนี่ยห้านะคะที่จริงต้องจับห้าก่อนแต่เอาหกก่อนโอเคค่ะไม่เป็นไรเรามาจับทีหลัง ห้าสาม ห้าหก ห้าแปด ห้าหนึ่ง ห้าสี่ โอเค แปดสาม แปดหก แปดแปด แปดหนึ่ง แปดสี่ เก้าสาม เก้าหก เก้าแปด เก้าหนึ่ง เก้าสี่หรือจะมาเก้างวดนี้ สูตรหนึ่งนะ <coughs> สูตรหนึ่งแล้วก็ มาเลข <coughs> จาก เอฟ ซี ให้มาแล้วเดี๋ยวเขียนให้ เอฟ ซี เข้าที่แปดเจ็ดเนาะแล้วก็เข้าเลขวิ่งนะ เดี๋ยวให้ดูอยู่นะ เดี๋ยวให้ดูแป๊บแป๊บ นี่จะให้นี้นะคะ เข้างวดที่แล้วจาก เอฟ ซี หวยจาก เอฟ ซี วันที่หนึ่ง ดูโทรศัพท์ก่อนดูส่งข้อความมา ให้อะไรมาละนี่ เก้าจะมาอีกเหลือทุกคน ให้ เลขวิ่ง ตัวใหญ่ๆเลยเนาะ เลขวิ่งให้เก้า หนึ่ง เก้ากับหนึ่งไม่รู้จะมาด้วยกันหรือเปล่านะ ให้วิ่งเก้ากับหนึ่ง จับคู่ให้ จับคู่ให้ก็จะมี ก็จับด้วยกันนั้นด้วยนะ เผื่อมัน ถ้าใครจะจับด้วยกันก็จับ ก็ให้มา สามตัว สามตัวไม่ได้ให้นะทุกคน งด งดให้สองตัวพอ เก้าแปด เก้า เก้า โอ้โห เก้าเก้า ได้แล้ว เก้าเจ็ด ถ้าใครจะเอาเก้าหนึ่งก็เอา ก็เอาได้นะคะ แล้วก็ จะให้แอดจับให้ก็ได้อะ จับให้เลยก็ได้ เก้าหนึ่ง เนาะ แล้วก็ เลขหนึ่งเหรอ เลขหนึ่ง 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 หนึ่งก็จะมีหนึ่ง หนึ่งห้า หนึ่งแปด หนึ่งหก หนึ่งสี่ กลับเอาเองนะคะ ให้มาประมาณแค่นี้ แค่นี้ก็เยอะอยู่นะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด โอ้ เก้าชุดนะทุกคน เก้าชุด ก็โอเคค่ะ หรือจะไปจับเลขวิ่งก็ได้ นี่ เลขวิ่ง ประมาณนี้ แล้วก็สูตรสองเดี๋ยว แอดขอทำก่อนนะ แอดฝากกดไลค์ กดติดตามช่องลอตเตอรี่ Channel ด้วยนะคะ อันนี้ยี่สิบห้าชุดเอาไปไว้ดูแคปหน้าจอนะคะ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม อย่าลืมนะคะ ถ้าครบ ห้าพัน จะแจก สองพัน เนาะ โอเคค่ะ ฝากกดไลค์ กดติดตามช่องลอตเตอรี่ Channel ด้วยนะคะ สุดท้ายนี้ก็ขอให้ เอฟ ซี ช่องของ ลอตเตอรี่โชคดี ถูกหวยถูกรางวัลที่หนึ่ง จะเดินทางไปไหนก็ขอให้ตลอดปลอดภัยนะคะ สวัสดีค่ะ